เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผู้อำนวยการสำนักรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ ท่านที่ปรึกษาท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ท่านผู้แทนจากหน่วยงานพันธมิตร ผู้เข้าร่วมประกวด สื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ที่จริงส่วนของผมนั้นเป็นส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับ เพราะผมรู้ดีว่าน้องๆนั้น คงอยากจะรู้ผลการแข่งขันมากกว่ามันยินฟังผมนะครับ ผมจะพยายามจะพูดสั้นที่สุดนะครับ เพื่อให้เห็นว่า EGA นั้นทำงานอย่างไรนะครับ <coughs> แขกผู้มีเกียรติครับ โลกเรามีอายุ สี่พันห้าร้อย ล้านปีนะครับ สี่พันห้าร้อย ล้านปี แต่มนุษย์เรานั้นเนี่ยเพิ่งเกิดมาในโลกนี้เนี่ยตั้งแต่ยังไม่เป็นมนุษย์เนี่ย หนึ่งพัน ล้านปีนะครับ ขอประทานโทษหนึ่งล้านปีนะครับ แต่เราเป็นตัวตนแบบที่เราเป็นทุกวันนี้ยืนสองขาแบบหน้าตาแบบนี้เนี่ยเมื่อ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปีนั่นเอง เจ็ดพันห้าร้อย ชั่วคนนะครับ ที่เราเรียกว่า Homo sapiens ก็คือพวกเราเนี่ยนะครับ ตลอดเวลา หนึ่งแสนห้าหมื่น ปีเนี่ยโลกมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยในเรื่องเทคโนโลยี มันเปลี่ยนแปลงจริงๆก็มีเครื่องจักรไอน้ำเมื่อ สองร้อย ปีเศษมานี้เอง แล้วก็พัฒนาสิ่งต่างๆ ยุคคอมพิวเตอร์ต่างๆมานะครับ แต่ผมคิดว่าในในความในความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่มันทำให้เรากลายเป็น Phono sapiens นั้นเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นเมื่อมกราคมปี สองพันเจ็ด เมื่อสตีฟ จ็อบส์เอาสี่เหลี่ยมอันหนึ่งที่ใหญ่กว่าคิทแคทเล็กน้อยนะครับ มาโชว์ และยุคนั้นก็พูดได้เต็มปากนะครับ ว่าเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงโลกอย่างสำคัญ โลกเราเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงสมาร์ทโฟนอย่างที่ใช้งานได้อย่างจริงจังนั้นเนี่ยเมื่อเพียง แปด ปีมันเท่านั้นเองนะครับ แต่เราอยู่ในการเปลี่ยนแปลงนั้นเราจึงมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเรามองถอยออกมาแล้วมองกลับเข้าไปเราจะตกใจมากเลย ในแสนห้าหมื่นปีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราทั้งหมดจริงๆจังๆนั้นเพียง แปด ปีเท่านั้นเอง เมื่อก่อนพ่อแม่ลูกไปทานข้าวด้วยกัน ทุกคนก็นั่งทานข้าวด้วยกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ก้มหน้ากับไอ้สี่เหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้ต่างคนก็ต่างกดนะครับ และต่างคนก็สนใจโลกของตัวเอง ใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันไปกับไอ้สิ่งสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างหน้า และจะใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ Economist นิตยสาร Economist ฉบับเมื่อไม่นานมานี้บอกว่าในโลกเราขณะนี้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ในโลกนี้นะครับ มีสมาร์ทโฟนครับ คาดหวังว่าในปี สองพันยี่สิบ อีก ห้า ปีจากนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ในโลกนี้เนี่ยจะมีสมาร์ทโฟนครับ และสมาร์ทโฟนที่เราพูดถึงนั้นเนี่ยแม้แต่รุ่นที่มันมีความสามารถน้อยที่สุด มี capacity ในการ processing power เนี่ยนะครับ เท่ากับคอมพิวเตอร์เมื่อส่งมนุษย์ไปโลกพระจันทร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับ อัศจรรย์มากเลย เอารุ่นที่มัน ความสามารถต่ำที่สุดนั้นก็ยังเท่ากับคอมพิวเตอร์ นะครับเมื่อตอนส่งมนุษย์ หนึ่งเก้าหกเก้า ไปโลกพระจันทร์เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยที่เอวของท่านนั้นเนี่ยท่านมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ของเมื่อ yesteryear yesteryear นะครับฝรั่งบอกอย่างนั้นนะครับคือปีก่อนๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ต่อโลกอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งอัศจรรย์ต่อโลกมนุษย์อย่างยิ่งการดำรงชีวิตของเราเปลี่ยนไปโดยยังไม่เคยกลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเราไม่รู้ว่าจากนี้ไปเป็นเป็นอย่างไรนะครับ ผมดูคลิปวิดีโอที่มี bracelet อยู่รอบเอวที่จะเปิดตัวปลายปีนี้เนี่ยที่จอ คอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นโปรเจคเตอร์อยู่บนข้อมือของเราอยู่บนแขนของเราท่านคงเห็นแล้วนะครับอันนั้นจะยิ่งทำให้เราเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นและถ้า Google Glass เข้ามาใช้มากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยยิ่งเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น ผมเรียนมาทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อจะบอกว่า โลกเราที่บอกว่าเป็น digital economy นั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอนแทปสกอตนะครับที่เป็นนักคิดนักเขียนคนหนึ่งของโลกเนี่ย เขียนในหนังสือบอกว่าโลกเรานั้นจะไม่เหมือนเดิมจะมีสิ่งที่เรียกว่า Internet Economy Web Economy แล้วก็พูดว่า Digital Economy นะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ท่านรองนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลนะครับ ท่านได้เอ่ยขึ้นหลังจากรัฐบาลชุดนี้ได้ตั้งขึ้นมาว่าประเทศไทย ทิศทางของเราก็คือ Digital Economy เหมือนที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวเมื่อกี้นี้นะครับว่า รัฐบาลนั้นมีนโยบายแน่ชัดในเรื่องของ Digital Economy Digital Economy ก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือธุรกรรมนะครับ ที่เกี่ยวพันกับเทคโนโลยี ไอ ที ถ้าไม่มีพื้นฐานของเทคโนโลยี ไอ ที กิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือธุรกรรม ก็เกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าพูดในเชิงเศรษฐศาสตร์นะครับ สิ่งที่ทำให้มีประโยชน์อย่างยิ่งเลย ก็คือทำให้ productivity หรือว่าผลิตภาพของการผลิตทั้งหมดทั้งหลายนั้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับคนคนหนึ่งก็มีความสามารถในการผลิตมากขึ้นกว่าเดิมที่ดินแปลงหนึ่งก็มีความสามารถในการผลิตมากขึ้นกว่าเดิมและนั่นคือหัวใจสำคัญของความ ร่ำรวยและมั่งคั่งของสังคมครับเมื่อเรามี productivity เพิ่มขึ้น ต้นทุนทั้งหลายก็ลดต่ำลงไม่ว่าเราจะทำอะไรความสะดวกก็เกิดขึ้นประสิทธิภาพก็เกิดขึ้น แล้วถ้าเราทำให้มันเกิดประสิทธิผลนะครับ effectiveness เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ต่อผู้คน และวันนี้ครับ เรามาทำกันทำงานกันทั้งหลายเนี่ยก็เพื่อให้เกิด effectiveness ขึ้นมาคือประสิทธิผลตรงกับความต้องการของผู้คนครับและนี่คือหัวใจของ Digital Economy อย่างแท้จริง เพราะว่า ตั้งแต่ สองพันเจ็ด เป็นต้นมาแอปพลิเคชันทั้งหลายที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านก็ตามแต่แต่ละคนนั้นเนี่ยก็เหมาะกับประเทศของตัวเองเหมาะกับชีวิตของตนเองแต่ประเทศไทยครั้งนี้ จะเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการส่งเสริมให้มี คนรุ่นใหม่ นิติบุคคลได้ผลิต Mobile Application ที่มันเหมาะ เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนโดย ยึดของภาครัฐเป็นหลักนะครับ แอปพลิเคชันทั้งหลายนั้นเราคงทราบดีเยอะแยะไปหมดเลยในขณะนี้ แต่มันกระจายกระจายนะครับ และภาครัฐนั้นต้องการส่งเสริมให้มีคนรุ่นใหม่ ได้มีความคิดริเริ่มที่จะทำให้เกิดแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย และรัฐสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ และด้วยเหตุนี้ EGA จึงเริ่มโครงการนี้เมื่อประมาณสักปลายพฤศจิกายนก็เกือบเกือบสี่ห้าเดือนมาแล้วที่เริ่มขึ้นนะครับ เป็นความคิดที่เริ่มครั้งแรกที่จะทำให้เกิดแอปพลิเคชันของภาครัฐมากยิ่งขึ้น โดยใช้คนไทยเราเนี่ยแหละครับที่ทำผมมั่นใจว่าในในการแข่งขันที่ท่านมีมาเนี่ยมันทำให้เกิดทักษะ สี่ อย่างของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดสำหรับคนที่อยู่ในวงการศึกษาทั้งหลายนะครับที่พูดกันก็คือทักษะอันแรกก็คือคิดเป็นครับ ถ้าท่านคิดไม่เป็นท่านไม่มีวันทำแอปพลิเคชันได้เลย ไม่ว่าจะชนะหรือไม่ชนะก็แล้วแต่นะครับ อันที่สองคือการทำงานเป็นทีม collaboration นะครับ C ที่สองถ้าไม่มีความร่วมมือเป็นทีม ไม่มีวันทำสำเร็จได้แน่นอนอย่าว่าจะส่งมาเลยนะครับ และที่สามก็คือการสื่อสารครับ ถ้าท่านไม่สามารถสื่อสารกับผู้คนรู้เรื่อง present project รู้เรื่องหรือ proposal รู้เรื่อง ท่านไม่มีวันมานั่งในห้องนี้ได้เด็ดขาด และทักษะที่ สี่ ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ creativity นะครับ ถ้าท่านไม่มี creativity แน่นอนไม่มีวันจะมีของเหล่านี้รอบห้องเราขึ้นมาได้เลย และมันตรงกับความต้องการของเราเกิด effectiveness ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับ เพราะว่าถึงจะชนะหรือไม่ชนะอะไรก็แล้วแต่ ท่านได้เรียนรู้ทักษะสำคัญของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เรียกว่า สี่ ซี นะครับ ตั้งแต่ critical thinking นะครับ communication collaboration แล้วก็ creativity เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่นอกจากเราจะได้ mobile application ที่ดีๆ มาสำหรับภาครัฐแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราได้รายชื่อนะครับของคนรุ่นใหม่ ที่ผมมั่นใจว่าทางซิปป้าและ Software Park เนี่ยจะนำไปบ่มเพาะต่อไปในวันข้างหน้า ให้มีความยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และผมมั่นใจว่างานอย่างนี้เนี่ยเป็นงานที่กระทรวง ไอ ซี ที รับผิดชอบเต็มที่นะครับ ผมอยากบอกน้องๆว่าขณะนี้เนี่ยกระทรวง ไอ ซี ที เนี่ยรับผิดชอบงานมากขึ้นเหลือเกินนะครับ เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นท่านก็มีความต้องการให้ประชาชนได้รับประโยชน์ ล่าสุดที่ได้ทราบมาก็คือท่านต้องการแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ต้องการไปต่างประเทศนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ คนที่ไม่เคยไปต่างประเทศเลยเนี่ยว่าเราอยากจะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่พาสปอร์ตจะต้องเอาสำเนาบัตรประชาชนไปไหมจะต้องเอาทะเบียนสมรสไปไหมนะครับที่เปลี่ยนชื่อตัวเองไปหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ต้องนะครับ ถ้าน้องจะทำพาสปอร์ตเดินไปที่กระทรวงต่างประเทศเอาบัตรประชาชนไปใบเดียวเท่านั้นเอง จบครับ ภายในเวลา หก วันก็ได้บัตรประชาชนแล้ว นี่คือ digital economy นะครับ ไม่ต้องมาซีร็อกแล้วซีร็อกเล่า ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลเองก็จะไม่มีจะลดการใช้ไอ้บัตรประชาชนนะครับ ซ้ำๆซากๆ copy ทั้งที่มีต้นฉบับอยู่แล้วนะครับ กระทรวง ไอ ซี ที ก็พยายามที่จะจัดรูปแบบ นอกจาก Mobile Application แล้วเรื่อง Broadband เหมือนที่รัฐมนตรีได้กล่าวนะครับ ผมคิดว่าเป็นอนาคตสำคัญของชาติอย่างยิ่ง ถ้าเราไม่มี Digital Economy ไม่มี concept นี้มารวมกันแล้วเนี่ย ผมว่าการผลิตของเราของการต่อยอดของการผลิต ของการติดต่อซื้อขายกันกับต่างประเทศนั้นก็คงจะมีปัญหามากนะครับ เพราะว่าโลกทั้งโลกนั้นเนี่ยมันกลายเป็นโลกของ Digital Economy ไปทั้งสิ้นเลยนะครับ มีตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์ตัวเลขหนึ่งเขาบอกว่าทุกๆโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ อีก สิบ เครื่องเพิ่มขึ้นเนี่ยต่อคน หนึ่งร้อย คนเนี่ยจะทำให้รายได้ต่อหัวต่อคนเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านมีอยู่แล้ว X เครื่องต่อร้อยคน แล้วถ้าท่านมี X บวกสิบ นะครับ เครื่องต่อคน หนึ่งร้อย คนเนี่ยรายได้ต่อหัวต่อคนเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอแสดงความยินดีที่พวกเราทั้งหลายได้มาอยู่กันใน Digital Economy นะครับ ที่จะทำให้พวกเรานั้นมีการใช้สิ่งที่สะดวกเพิ่มยิ่งขึ้น ลดต้นทุน แล้วก็สามารถทำให้ตัวเลขนี้เป็นจริงขึ้นมานะครับ ผมขอขอบพระคุณทางกระทรวง ไอ ซี ที ที่ได้ให้ความร่วมมือกับ EGA อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางซิป้า ผมขออนุญาตพูดสั้นๆ เพราะว่ายาวๆผมก็ไม่รู้ว่าย่อจากอะไรนะครับ ทางซิป้าทางซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ เน็กเทคด้วยที่ร่วมมือทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาได้นะครับ ผมขอจบแค่นี้เพราะผมดูสายตาของน้องๆแล้วทุกคนอยากให้ผมลงจากเวทีและประกาศผลโดยรวดเร็วนะครับ ผมขอจบแล้วขอบคุณท่านรัฐมนตรีอีกครั้งและทีมงานของท่านครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะขอขอบพระคุณท่านประธานกรรมการบริหารสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน คุณวรากร สามโกเศ